มึงมีปืนลูกซองสั้นกับลูกปืนสองลูก เบอร์ 20เนี่ย มึงจะให้กูกลัวมึงได้ไง กู มีลูกพี่เป็น กองทัพทหารสหรัฐนะปืนเป็นล้านล้านกระบอกนะ มีนิวเคลียร์ด้วย มึงลูกปืนสองลูกซองสั้น อันเดียวอะจะไปสู้เขาได้ไง มึงไม่เอาหนังติ๊กเลย ไปสู้กับกองทัพสหรัฐไม่เอาหนังกระติกไปสู้กับกองทัพสหรัฐเลย ปืนลูกซองสั้นทำไม เอาให้มันโง่ๆไปเลยนะ ปืนลูกซองสั้นเบอร์ 20สองลูก จะไปสู้ ปืนกลปืน นิวเคลียร์ปืนขีปนาวุธที่เป็นกองทัพได้ไงปืนลูกซองสั้นเอาคิดถามสมองมึงหน่อยครับ มึงจะสู้กูได้ไงฮะ ฝั่งกูนี่มีปืนเป็นล้านนะ มึงมีลูกซองสั้นอันเดียว ใช้สมองหน่อยเลย